สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อัฟสตอรี่ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวประวัติหลวงพ่อกวย ชุตินธโร เดิมกลวยปั้นสนเกิดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน สองสี่สี่แปด ที่หมู่บ้านบ้านแค หมู่เก้า ตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรคนสุดท้องของนายตุ๋ยและนางต้วนเดชมา เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม สองสี่หกเจ็ด ที่วัดบ้านโบสถ์ ตำบลโพงาม อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท โดยมีพระชัยนาคมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อปา วัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจารย์ และพระอาจารย์หริ่งเป็นพระอนุสานาวาจารย์ ได้รับฉายาว่าชุตินทโร แปลว่าผู้ตัดกิเลส หลวงพ่อกวยจำพรรษาวัดบ้านแค ตอนนั้นเป็นเจ้าอาวาส พระกวยหัดเทศเวสสันดรชาดก หลังจากนั้นได้ไปเรียนวิชาแพทย์โบราณกับหมอเขียน เพื่อเรียนวิชารักษาโรคระบาด หรือโรคห่าและและโรคไข้ทรพิษ ศึกษาสรรพวิชาจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป ครั้งหนึ่งไปจำพรรษาที่วัดบ้านตางหงาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครราชสีมา ได้เรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เรียนวิชาทำแหวนแขน ตะกรุด มีดหมอและอื่นๆ ศิษย์ร่วมรุ่นหลวงพ่อกวยที่เป็นที่รู้จักคือ หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย ต่อมาเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จึงกลับมาอยู่วัดบ้านแค สักยันต์ให้ศิษย์มีชื่อเสียงโด่งดัง ขนาดสักกันทั้งกลางวันและกลางคืน หลวงพ่อกวย ไม่ชอบการก่อสร้าง ชอบสร้างความเป็นอยู่แบบสมถะ แม้กุฏิของหลวงพ่อก็เป็นไม้ทรงไทยโบราณ แม้การก่อสร้างก็ให้กรรมการวัดและชาวบ้านทำ ดังนั้นวัดบ้านแคจึงมีแต่กุฏิเก่าๆ หลวงพ่อกวยชุตินทโร มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าสองสอง สิริรวมอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี กับอีก ห้าสิบสี่ พรรษา วัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาว่า เป็นของดีมีพุทธคุณสูง มีประสบการณ์เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ และมีราคาค่านิยมสูงในวงการพระเครื่อง คาถาบูชาหลวงพ่อกวย ชุตินทโร ตั้งนะโมสามจบ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ ขอศิษย์ทั้งหลายอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร หลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโคกสิตาราม จังหวัดชัยนาท ครับนี่ก็คือเรื่องราวประวัติย่อๆของหลวงพ่อกรวย ชุตินทโร วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆทางช่องเราด้วยนะครับ หากคลิปนี้ขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องและทางกับผม ขออภัยมาที่นี่ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ